สาเหตุที่ปีนี้มีจำนวนยุงชุกชุมมากเป็นพิเศษ เป็นเพราะอะไรกัน มารับฟังจากผู้เชี่ยวชาญรับเชิญของเราในวันนี้ คุณคาเฟตกันนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณที่เชิญมาวันนี้นะครับ เอ่อถ้าให้กล่าวโดยสรุปก็เป็นเพราะยุงที่พบในปีนี้เป็นยุงสายพันธุ์ใหม่ครับ แต่เรื่องนั้นผมก็ไม่มั่นใจ
กลับบ้านไป <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ พื้นที่เหล่านี้คือแหล่งที่พบยุงชุกชุมจากภาพจะเห็นว่าแพร่กระจายเป็นวงกว้าง
โอ้ เมืองแซดก็ด้วยแฮะ ปัญหาเรื่องยุงเยอะเนี่ย ปีนี้ยอมแล้วจริง
ขออนุญาตคั่นรายการเพื่อแจ้งข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้เมืองแซดมียุงชุกชุมก่อตัวเป็นฝูงใหญ่ จากแหล่งข่าวของเราบอกว่าฝูงยุงกัดกินสัตว์จนเหลือแต่ซากเลยครับ ประชาชนทุกท่านที่พบเห็นฝูงยุงให้รีบหนีไปโดยด่วนเลยนะครับ
ๆ โอ้
ประกาศ ประกาศภาวะฉุกเฉินค่ะ ระดับภัยพิบัติ ปีศาจ ขอให้ประชาชนอยู่ในบ้าน ห้ามออกมาภายนอกที่พักเด็ดขาด ขอย้ำอีกครั้ง ขอให้ประชาชนเมืองแซดอยู่ในบ้าน
ยืนยันเป้าหมาย
ห้ามออกมาภายนอกที่พัก
ไซบอร์กผู้หยิ่งยโส
<laughs> แถวนี้ไม่เห็นใครสักคนเลย ยุงจะไปกัดคนถึงตายได้ยังไงกันเล่า <laughs> ได้มาตั้งเยอะถึงโดนยุงกัดนิดหน่อยก็ยังคุ้มอยู่แหละ ลมพัดเหรอ โอ้โอ้อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย